คาบต่อไปคือวิชาคณิตอ๋อนี่มันนาธานและเขาหล่อมากๆเขาเป็นผู้ชายที่ฮอตที่สุดในโรงเรียนฉันชอบเขา แต่เขาไม่เคยมองฉันเลย อ๋อนั่นนาธาน สวัสดีทุกคนเอ้ยจิวทำไมเธอถึงมีรูปฉันในล็อกเกอร์ สวัสดีนาธานฉันชื่อจิวนะฉันชอบนาย โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเธอไม่ใช่สเปคฉันโอ้โห คนสวย เธอดูเซ็กซี่มาก ชุดเธอวิบวิบวับวับเจ๋งไปเลยแต่ว่าหน้าเธอ หวัดดีนาธานอยากไปเดทด้วยกันไหม ฉันชอบนายมากๆเลยนายคิดว่าไงหยุดหยุดพวกเธอทั้งสองไม่ใช่สเปคฉันนะ นาธานนี่ใครอะ เธอล่ะคือใครเขาแฟนฉันนะไม่แฟนฉัน โอ้เราอยู่ที่ไหนอะ สาวๆพวกเธออยู่ใน challenge มาแปลงโฉมกันเลย ฉันไม่มีหนวดนะโอ้ฉันมีหนวดด้วย โอ้ยต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ใจเย็นก่อนฉันจัดการได้ฉันมีแผน มาเริ่มกันจากมาร์กหน้า ฉันต้องการพ่อบ้าน โอ้เขามาแล้วมาร์กอยู่ไหนล่ะ เยี่ยมมากมาเริ่มกันที่มาร์กปากสีทอง สวยงาม และต่อไปก็เป็นดวงตา ใส่มาร์กไฟฟ้าที่สั่นด้วยความถี่ที่ถูกต้องมันทำให้ผิวเรียบเนียน และยายคนจนคิดอะไรได้ ฉันต้องการว่านหางจระเข้มันดีมากเลยนะ ถอนออกมาสุดยอดเราจะใช้เมือกมันที่อยู่ในว่านหางจระเข้ ใส่ลงไปเลยเยอะๆ ทีนี้ก็ ผสมทุกอย่างกับดิน เราต้องการมันอีก บีบลงไปเลย เจ๋งทีนี้ก็คลุกๆฮะ มาร์กหน้าพร้อมแล้ว ทีนี้เอาหน้าลงไป สวยจัง ใช่แล้วทำให้ผิวของฉันสวยแล้วก็เรียบเนียน เอ้ยดินสกปรก เหลือเชื่อพ่อบ้านเอาหน้ากากไป ต่อไปฉันต้องการกำจัดขนบนใบหน้าด้วยเลเซอร์ นี่ไง มายิงแสงเพื่อทำลายขนกันเลย ทีนี้ใบหน้าก็ไม่มีขนแล้วฉันสวยอีกครั้ง ดีจังที่มีใบหน้าเรียบเนียน แล้วเธอล่ะจิว ยายคนจน ฉันล้างดินออกแล้วล่ะต่อไปฉันหน้าสวยมากกระจ่างใสฉันต้องกำจัดขนเหมือนกัน ฉันมีหมากฝรั่ง แปะลงไปแล้วก็ดึงโอ๊ยเจ็บจังเลยเฮ้ย เจ็บมากฉันไม่ชอบขั้นตอนนี้จริงๆแต่อย่างน้อยก็ไม่มีคิ้วหนาๆแล้ว อะไร ดีขึ้นจริงๆแต่ว่าฉันจะใช้เครื่องนี้ในการทำให้ริมฝีปากของฉันใหญ่ขึ้น อะไรนะ ฉันไม่ของแบบนั้นหรอกแต่ฉันมีเครื่องดูดฝุ่นฮะ แต่ว่าฉันเอามันออกไม่ได้ฮะ ไทราด้วยช่วยด้วย มาดูสิผลลัพธ์ของฉันโอ้โหริมฝีปากสวยและอวบอิ่ม แล้วเธอเป็นอะไรอะ โอ้ยไม่นะฝันร้ายชัดๆเดี๋ยวฉันช่วยเองดึง เฮ้ย มันแน่นมาก แต่ทำได้แล้วขอบคุณนะที่ช่วย ฉันดูเลิศมากแต่ยังไม่พอโอ้ใช่แล้วมาแต่งหน้ากันเถอะ ฉันต้องการช่างแต่งหน้าส่วนตัวของฉันได้ด่วนที่สุด เธอจะแต่งหน้าให้ฉันได้สวยที่สุดแน่นอน
Mhm.
ไงจ๊ะกลอเรียมาเร็วนะโอ้เธอมาแล้ว ใช่ใช่สวัสดีจ้าโอ้เธอเรียกฉันก็มาทันทีมาแต่งหน้าให้เธอสวยๆกันเถอะฉันเอาชุดแต่งหน้ามาแล้วเราต้องใช้แปรงอันนี้ โอ้ไม่เอาอีกอันดีกว่า ไม่ยังดีไม่พอ โอ้ ฉันเจออันที่ใช่แล้ว มาตบแป้งที่หน้าเธอกันเถอะ <laughs> สวยงาม โอ้ย แป้งเยอะจังเลย ใช่จ้าอีกสักหน่อยตบอีกทีหนึ่งนี่แหละเอาไปเลยเอาไปเลย โอ้ย เกิดอะไรขึ้นนะ แปลกจัง ช่างเธอ ส่วนฉันมีอย่างอื่นที่จะทำ ฉันมีจานสี แต่ไม่มีแปรง แต่เรามีทิชชู่ที่ติดกับรองเท้า จุ่มลงไปในสีและจากนั้นก็ทาสีที่เปลือกตา นี่ไงและทาที่ริมฝีปากนิดหน่อยสวยจังเลย อ๋อเอาแป้งฝุ่นจากช่างแต่งหน้าของไทร่าดีกว่าไม่มีใครสังเกตเห็น ฉันอยากออกแบบอะไรสวยๆที่ดวงตานี่ไงดูสิเท่มากเลยใช่ไหมฉันชอบจังและก็ทาที่ริมฝีปากด้วย เจ๋งมากโอ้โห โอ้โหไทร่าเธอสวยจังฉันรู้ กอเรียทำงานได้ดีมากขอบคุณนะ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนี่ค่าตอบแทนของเธอ ขอบคุณไทร่าฉันรักเงิน แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย ช่วยฉันทำอะไรสักอย่างได้ไหมอะ ราคา1 เหรียญ ได้แค่นี้แหละแพงกว่าที่เธอจ่ายด้วยซ้ำตลกจัง ไทร่าอาจแต่งหน้าได้สวยแต่ฉันต้องมีผมที่สวยกว่า ฉันมีผมยาวและก็สวยมากฉันสามารถทำอะไรก็ได้หลายอย่างกับผมของฉันโอ้นึกออกแล้วเอารองเท้าผ้าใบมาดึงเชือกออก และจากนั้นก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆทีนี้ผูกโบที่หางม้าของฉัน ใช่แล้วแบบนี้แหละออกมาน่ารักมาก แต่แค่นี้ยังไม่พอนะ เอาล่ะ ทำอะไรดีนะฮะ โอ้ใช่แล้ว การบ้านของฉันมีดาวเต็มเลย ฉันจะออกมาแล้วก็มาติดที่ผมของฉัน ตอนนี้ฉันดูน่ารักมากๆ ฉันชอบจัง ไทร่าเธอคิดว่าไง โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันมีช่างผมส่วนตัวด้วย เขารู้ว่าฉันต้องการอะไร มาม้วนผมของฉันกันเถอะ เยี่ยมมาก ทีนี้ เรามาเปลี่ยนสีผมเป็นสีแดง เจ๋ง เอ้ยเหม็นจังเลย ไทร่าหยุดนะฉันหายใจไม่ออก เกือบเสร็จแล้ว ตอนนี้ผมของฉันสวยงามมาก และก็มีมงกุฎสีทองด้วย ฉันดูปังสุดๆ แต่เหลือขั้นตอนสุดท้ายอยู่นั่นก็คือชุด ฉันไม่มีปัญหากับเรื่องนี้ ฉันสามารถซื้อชุดอะไรก็ได้ที่ต้องการจากร้านที่ทันสมัยที่สุดฮะเจอแล้ว ฉันจะซื้อชุดนี้ สมบูรณ์แบบ ส่วนฉันตัดสินใจทำชุดฟรุ้งฟริ้งด้วยตัวเอง ติดสำลีที่ชุดกัน โอ้ฉันรู้สึกเหมือนเจ้าหญิงตัวจริงเลย ฉันดูสวยสุดๆ จิวเธอคิดว่าไง ชุดของฉันสวยกว่า อย่าโยนสำลีใส่ฉันนะ หยุดเลย เดี๋ยวผมฉันพัง ลิเลียนเธอน่ารักมากเลย เฮ้ ทุกอย่างเพื่อฉันเหรอ เอ้ยอย่าผลักสิหยุดนะ เดี๋ยวก่อนสิ โอ้ยขอโทษนะนาธานฉันเองไทร่าจำได้ไหม ไทร่าเธอสวยมากเลย ดอกกุหลาบนี้ให้เธอ นี่ดอกกุหลาบดอกแรกในชีวิตฉัน ฉันตกลงฉันเป็นของนายตลอดชีวิต สาวๆกลายเป็นสาวสวยสุดฮอตและได้พบกับความรัก challenge สำเร็จ ฉันว่านะการเป็นนางเงือกอันดับแรกก็คือต้องสวย ใช่ ฉันเห็นด้วยกับเธอเลย เพราะฉันคิดว่าคนสวยมักได้สิ่งที่ดีที่สุดเสมอ แล้วพวกเธอคิดยังไงกับนางเงือกคนนี้ ใช่ ฉันว่าเธอปังที่สุดเลย เธอสุดยอดมาก ฉันรักเธอ แล้วเธอคนนี้ล่ะ โอ้ยห่วยแตก ไม่อยากจะมองด้วยซ้ำ โอ้ฉันไม่ทำอะไรเลยนะ โอ้ย เกือบถูกจับได้แล้ว โอ้ยเลวร้ายที่สุดเลย เอารูปทุเรศทุเรศออกไปเลย เธอทำให้นางเงือกต้องอับอาย เอานี่ไปซะ โอ้ไม่นะ ไม่เอาน้ำ ฮะ เกิดอะไรขึ้น ฉันเปลี่ยนร่างเป็นนางเงือก หวัดดีทุกคน น้ำมันนางเงือกขี้เหร่นี่นะ เราต้องจัดการเธอ เอานี่ไปยายเพี้ยน เอาไปเลย เฮ้ยทำยังไงดีอะ นั่นห้องอเนกประสงค์ฉันต้องรีบไปซ่อนตัวในนั้นด่วนจี ล็อกไว้เลย นี่ยายเพี้ยน เปิดประตูสิ เธอซ่อนไม่ได้หรอก ให้ตายออกไปไม่ได้แล้ว ต้องมองดูรอบๆ ไหนๆ มีอะไรน่าสนใจบ้าง มันคือยูนิคอร์นนี่นา น่ารักจัง น่ารักมากๆ หางฟูๆ ก็นุ่มๆ ฉันจะเอามันมาทำวิก ขอโทษนะยูนิคอร์น เอาละ แบบนี้สีสวยขึ้นเยอะ เจ๋ง โอ้โห นั่นคืออะไรอะ เครื่องสำอางเหรอ มีแปรงด้วย แล้วอะไรอีก โอ้ เทป ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ตอนนี้เราจะมาทำทรีทเมนต์เสริมสวยกัน เอาเทปมาติดหน้า เหลือแค่ดวงตาไว้ และจากนั้นจุ่มแปรงในสี และทาให้ทั่วบริเวณรอบดวงตา ออกมาสวยงามมาก ไม่เลวเลย โอ้ แล้วเรามีอะไรอีก สิ่งนี้ก็มีประโยชน์กับเราเหมือนกันนะ แต่เราต้องการอย่างอื่นด้วย นี่ไงช้อนเหมาะเลย เราใช้สิ่งนี้กรีดตา เรียบร้อย อีกข้างด้วยนะ เสร็จแล้วไม่ยากกันเลย และก็ออกมาสวยมากๆด้วย ใช่ ถูกใจฉันสุดๆ เอาล่ะ ยังเหลืออะไรอีก มาดูกันเถอะ พื้นรองเท้าสวยจัง ฉันจะใช้มัน จุ่มพื้นรองเท้าลงในสี แล้วก็เพิ่มเมคอัพกันเถอะ สวยมาก โอ้ ฉันยังมีไอเดียอีกอย่างหนึ่งนะ เราจะใช้ฝาพัดลมทำให้ลุคนี้โดดเด่นขึ้น และเราต้องใช้ชอล์กด้วย จากนั้นก็ขูดขูดขูดแบบนี้ ใช่แล้ว สุดยอด ออกมาเป็นลายเกล็ดปลาที่สวยงาม ทีนี้ก็เกือบจะสวยแล้ว พอสวยเราจะได้ออกไปได้ ฉันจะเปิดประตูบานนี้ ถ้าเปิดไม่ได้ ฉันจะทำลายมัน ระวังนะ เกิดอะไรขึ้นนะ นั่นเสียงอะไร โอ้โห ทะลุเลย บาดไปแล้ว มือฉันติดอยู่ แรงมาก ไม่เป็นไร ฉันยังมีมืออีกข้างหนึ่งโอ้ประตูจะพังแล้ว โอ้ย ฉันเอาออกไม่ได้ ช่วยหน่อยสิ ช่วยด้วย ดึงแรงแรงอีก พวกงี่เง่า ปล่อยให้ทรมานไปดีกว่า ถังใบนี้แหละที่เราต้องการ เยี่ยมมาก ขนาดพอดีเป๊ะเลย สมบูรณ์แบบ ดูซิว่าเรามีอะไรบ้างอาฮะต้องมีประโยชน์แน่ๆเทน้ำยาใส่ถังลงไปให้หมดสุดยอด เรายังมีโฟมด้วยนะ ฉันคิดว่านี่จะเป็นความคิดที่ดีมากๆ เทลงไปให้หมดเลย เจ๋ง และจากนั้นก็เพิ่มสีแดงอีกสัก2 ขวด เรียบร้อย และต่อไปใช้แปรงผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เพื่อเปลี่ยนสีหางของฉัน ต้องแบบนี้สิ ดูสิ หางของฉันสดใสและก็สวยงามมาก น่ามองจริงๆ การเป็นคนสวยนี่ช่างรู้สึกดีมากๆเลย เจ๋ง ขอบคุณนะ ฉันดีใจจัง แต่ยังขาดอะไรไปอย่างอะโอ้ใช่แล้ว ฉันต้องการเครื่องประดับ มาดูกันว่าเรามีอะไรบ้าง สิ่งนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ ทุกอย่างอยู่เข้าที่แล้ว เครื่องประดับเหมาะมาก และโบกับริบบิ้นก็เหมาะสุดๆ ทุกอย่างออกมาสวยงาม ช่างสมบูรณ์แบบ แต่ยังขาดอะไรไปอีกอย่าง อ๋อใช่แล้ว น่ารักจังเลย หูกระต่ายยาวๆ คิดว่าไงอะ จริงฉันเห็นด้วยมันเวอร์เกินไป โอเค เอาหูกระต่ายออกก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นช้าง โอเค โอเค เอาออกก็ได้ แล้วมิกกี้เมาส์ล่ะ โอ้ย ฉันไม่เคยทำให้ใครพอใจได้เลย โอเค โอ้โห ต้องหูแบบนี้สิ หูจากทะเลจริงๆ เป็นยังไงบ้าง ขอบคุณนะ ฉันก็ชอบเหมือนกัน โอ้ย ทุกอย่างถูกใจฉันไปหมด คงถึงเวลาออกไปข้างนอกแล้ว ฉันพร้อม ออกไปแล้วนะ สวัสดีทุกคน เป็นไงบ้างกับลุคใหม่ของฉัน ลองเทียบกับก่อนหน้านี้ดูสิ แล้วก็ปัจจุบันด้วย เธอดูสวยมากเลย ตอนนี้ฉันจะพกรูปเธอติดตัวไปด้วยเสมอ โอ้เจ๋งจัง ฉันมีโปสเตอร์ใบของเธอใหญ่มาก จูดี้ แหมยอกันไปแล้วนะ นี่ ยกขาขึ้นด้วยสิ มายืนทำอะไรเนี่ย ขอบคุณ สู้ๆนะยืนต่อไป อ๋อ